ตัวบีเวอร์เนี่ยมีความสำคัญมากถึงขั้นว่าปัจจุบันปรากฏอยู่ในเหรียญ5เซนต์ของแคนาดา ต่อปีส่งหนังของตัวบีเวอร์ไปมากกว่า 100,000 ชิ้น เสี่ยงที่สัตว์ชนิดนี้จะสูญพันธุ์เลยทีเดียว โอ้ยมันดูดิ มีคนอยู่บนกำแพงด้วยอะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไต่ราวนะ มีแบบว่าที่ยืนแล้วก็เลื่อนลงมาได้ด้วย มีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงมีใบไม้อยู่บนธงประเทศแคนาดาแล้วไอ้ใบไม้เนี่ยคือใบไม้ของต้นอะไร แล้วทำไมถึงมีใบไม้อยู่บนธงชาติประเทศแคนาดา วันนี้อากาศดีครับหลังจากที่ฟ้ามืดมัวดินมานาน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินตะลุยป่าเมเปิลกัน ไหนๆก็จะพาไปดูสวนสาธารณะป่าเมเปิลแล้ว เข้าเรื่องนี้เทียบกับประเทศไทยแป๊บหนึ่งละกัน คือเวลามีคนบอกว่า เอ้า ก็เป็นเมืองอยู่ในกรุงเทพก็อยู่ไปแล้วพอถึงเวลาวันหยุดเราก็บินไปเที่ยวต่างประเทศสิเราก็ไปเที่ยวที่อื่นสิเป็นการพักผ่อน มันไม่ใช่นั่นไม่ใช่ฟังก์ชันของพื้นที่สีเขียว หรือว่าพื้นที่สาธารณะในเมือง
พื้นที่สีเขียวกับพื้นที่สาธารณะขอให้เราเดินถึงได้15 นาที พื้นที่สีเขียวใกล้บ้าน เพราะมันคือที่ที่เราพาลูกหลานพ่อแม่ไปเดินหลังจากกลับจากงาน หรือว่าตอนเช้ามันจะมีคุณค่ามากกว่าสวนที่อยู่ไกลๆ
มันคือการที่เราสามารถที่จะ balance mood ในแต่ละวันหลังจากทำงานมาเครียดๆเราแวะพักผ่อน ด้วยความที่ช่วงฤดูหนาวของแถบนี้รุนแรงมาก เมื่อฤดูหนาวผ่านพ้นไปก็จะเข้าช่วงเก็บเกี่ยวเมเปิลไซรัปพอดี ซึ่งก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิ ใบเมเปิลจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าวันที่อบอุ่นกำลังจะมาถึง และทำให้ทั้งชนพื้นเมืองและคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยเชื่อมโยง sense ของใบเมเปิลกับความหวังและการอดทนที่จะให้ผ่านพ้นลมหนาวไปให้ได้ ผมจะไล่ไทม์ไลน์คร่าวๆให้นะว่าใบเมเปิลเนี่ยถูกปรากฏอยู่บนสัญลักษณ์อะไรบ้าง พอคนให้ความสำคัญกับมัน เพราะว่าหนึ่งมันมีเยอะ แล้วก็มันถูกเอาไปใช้ทำเป็นอาหารได้ แล้วอาหารนั้นหรือน้ำเชื่อมน้ำหวานนั้นเนี่ยก็ไปปรากฏอยู่ในประเพณีต่างๆของชนพื้นเมือง แล้วต้นไม้ของมันเนี่ยสามารถมาทำสิ่งปลูกสร้างได้ แล้วมันเป็นพืชที่อยู่ที่นี่เยอะมีอยู่ทั่วไป ก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกเชื่อมรู้สึกเห็นความสำคัญกับต้นไม้นี้ มันก็เลยถูกกล่าวถึงในบทเพลงต่างๆ คนก็พูดถึงเกี่ยวกับมันในบทกวี ถูกเขียนเป็นหนังสือ ถูกทำมาอยู่ในการ์ตูน อยู่ในหน้าปกหนังสือ จนใบเมเปิลเริ่มกลายเป็นตัวแทนของคนแคนาดา อีกทั้งนายกเทศมนตรีคนแรกของมอนทรีออลเนี่ยก็พูดไว้ว่าใบเมเปิลเป็น the king of our forest the symbol of Canadian people แปลง่ายๆว่าใบเมเปิลเนี่ยเป็นราชาของป่าของเรา และเป็นสัญลักษณ์ของชาวแคนาดา หลังจากที่มีการให้ความสำคัญขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไม่นานใบเมเปิลก็ถูกไปปรากฏอยู่บนสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของรัฐออนทาริโอและรัฐควิเบก จนเวลาผ่านไปจนมาถึงปี 1900 เนี่ยใบเมเปิลก็ถือเป็นสัญลักษณ์ไม่ official นะแต่ว่าเป็นที่รู้ๆกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของแคนาดาใบเมเปิลถูกใช้เป็นสัญลักษณ์บนเครื่องแบบของนักกีฬาในการแข่งขันลอนดอนโอลิมปิกปี 1908 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของกองสำรวจของทหารแคนาดาและการที่ใบเมเปิลเนี่ยปรากฏอยู่เป็นสัญลักษณ์ตามสถานที่ต่างๆไล่ระดับไปเรื่อยๆจากอยู่บนบทเพลงมาอยู่บนสิ่งของมาอยู่บนสัญลักษณ์มาอยู่บนเสื้อของนักกีฬาโอลิมปิกแล้วก็มีการประกาศจากคิงจอร์จให้ใช้เป็นตราแผ่นดินประจำประเทศแคนาดาเนี่ยท้ายที่สุดแล้วจึงเป็นที่มาว่าทำไมใบเมเปิลมาอยู่บนธงชาติแคนาดาได้ ขอพักหายใจแป๊บปั่นจักรยานแบบอย่างเร็วขึ้นเนินมาครับเมื่อกี้ ตอบคำถามว่าแคนาดาน่าอยู่ไหมสำหรับ EP นี้นะครับเราอยู่กันที่สวนสาธารณะเมือง toronto เห็นว่าคนโล่งเห็นว่าเป็นป่าใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่เราขับรถออกมานอกเมืองหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ติดเมืองแล้วก็ห่างจากรถไฟฟ้าไปแค่ประมาณ5นาทีคือจากตรงที่ผมยืนนั่งถ่ายอยู่เนี่ยเราสามารถเดินไปขึ้นรถ subway ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินที่เดินไปจากจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ได้แค่5นาทีครับ แล้วถามว่าในกรุงเทพมันมีที่ดินเหลือไหมมันมีนะมันไม่ใช่ว่าทุกที่เนี่ยมันไม่มีพื้นที่เลยนะแต่ว่ามันโดนกั้นรั้วไว้มันถูกทิ้งร้างไว้มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะเอามาปรับให้เป็นสวนสาธารณะหรือว่าเป็นสนามเด็กเล่นหรือเป็นสนามกีฬาที่มันดีทำไมเด็กถึงต้องไปเตะบอลกันใต้ไฮเวย์ ก็ด้วยความที่แคนาดามันยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ยังกว้างมากเนี่ยแล้วเมืองเขาก็สร้างมาโดยที่พยายามจะเว้นเขตของธรรมชาติของต้นไม้ของแหล่งน้ำเนี่ยให้มันยังมีอยู่ไว้กลมกลืนเราสามารถที่จะไปที่ห้างหรือว่าเป็นที่ที่มีอาคารเขตอุตสาหกรรมที่กว้างมากๆแล้วพอเดินออกมาไม่กี่นาทีเนี่ยเราก็จะเจอแหล่งน้ำขนาดใหญ่เราเจอเป็นที่เดินเขาที่ออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยมันทำให้1สุขภาพจิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองดีขึ้น2คือเรามีเวลาได้ออกกำลังกายสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้น แล้วฟังก์ชันของพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวพวกเนี้ยที่ทำให้เราได้ออกกำลังกายได้พักผ่อนหย่อนใจหรือมีกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนกับครอบครัวหรือเด็กๆวัยรุ่นอะไรได้มาเล่นกันในที่แจ้งเนี่ยมันไม่ใช่การเที่ยวมันคือการสลับเปลี่ยน balance ระหว่างชีวิตที่เรามีความรับผิดชอบทั้งเรื่องเรียนหรือเรื่องทำงานแล้วก็มาพักผ่อนมามีปฏิสัมพันธ์กับคนที่สำคัญที่เราเจอทุกวันไม่ใช่เลิกงานมาก็ตรงกลับบ้านหรือเลิกงานมาก็ไปซื้อของกินแล้วกลับบ้านผมว่าชีวิตเรา รอไม่ไหวหรอกที่จะรอค่อยพักตอนวันหยุดยาวของปีอย่างเดียวเราพักทุกวันหลังเลิกเย็นสักครึ่งชั่วโมงได้นี่นั่นแหละเราถึงต้องการพื้นที่สีเขียวมากขึ้นในเมืองใหญ่แบบกรุงเทพ เดินออกมาจากสวนสาธารณะเลยมานิดนึงครับไหนๆก็เราพูดถึงใบเมเปิลแล้วก็เมเปิลไซรัปแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าที่เขาขายอยู่ตามห้างเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเมเปิลไซรัปหน้าตาเป็นยังไง ช่วงนี้ที่เราเห็นเขาขาย pumpkin เนี่ยไม่ได้วางขายอยู่ตลอดนะไอ้ฟักทองลูกใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าเป็นฮาโลวีนด้วยก็บางคนไม่ได้ซื้อไปทำกับข้าวนะแต่ว่าซื้อไปแต่งบ้านช่วงฮาโลวีนเฉยๆ นี่เราขอแวบเข้ามาที่ห้างนิดนึงเราอยากจะพาทุกคนมาดูว่าตัวเมเปิลไซรัปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องหาก่อนอันนี้โซนชีสละมั้ง เฮ้ยอันนี้หรือเปล่านี่หรือเปล่าเรามาถึงแล้วนี่ไปแล้วครับนี่คือเมเปิลไซรัปนี่แบบนี้เลย นี่ ต้นมันก็คือต้นที่ผมพาไปดูอ่ะคือต้นเดียวกันเลยแล้วใบมันก็จะเป็นใบรูปแบบนี้เลยที่ผมพาไปเดินที่สวนสาธารณะจะเป็นต้นแบบนี้เลยเขาทำยังไงง่ายๆก็คือว่าเขาเจาะเหมือนกรีดยางอ่ะนึกภาพเหมือนกรีดยางอ่ะมันเป็นน้ำที่อยู่ด้านในต้นเขาเอาเหล็กสแตนเลสเป็นขนาดแบบว่าไม่ใหญ่มากนะขนาดเหมือนเป็นปากกาแต่ว่าเป็นเหล็กสแตนเลสกลวงเขาก็จะตอกตอกตอกเข้าไปแล้วเขาก็ทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วก็เอาเป็นเหมือนกะละมังรองไว้พอตอนเช้าเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลออกมาเขาก็จะเอาน้ำนั้นอ่ะไปต้มแล้วก็ไปเคี่ยวอีกทีนึงให้น้ำมันระเหยแล้วก็น้ำที่ออกมามันเป็นสีขาวนะแต่ว่าหลังจากไปเคี่ยวเนี่ยมันจะกลิ่นคล้ายๆคาราเมลแล้วก็เป็นสีน้ำตาล นี่อันนี้เลยรสชาติมันเป็นยังไงก็รสชาติมัน จะหวานแล้วก็เหนียวเหมือนน้ำผึ้งแต่ไม่เหนียวเท่าน้ำผึ้งนะจะมีกลิ่นไหม้ๆนิดนึงแล้วก็คล้ายๆคาราเมลรสชาติมันจะ unique เอาไปทำอะไรได้บ้างง่ายสุดก็คือเอาไปราดบนแพนเค้กหรือว่าเอาไปผสมในเครื่องดื่ม ของเราเหมือนใช้แทนน้ำตาลอ่ะเอาง่ายๆเนี่ยอันนี้ดูในรูปเขาก็จะเอาไปราดบนแพนเค้กกินตอนเช้าใส่ได้หลายอย่างมีขนมหวานหลายอย่างที่ทำจากน้ำเมเปิลไซรัปอีกทีหนึ่งเวลาหนาวๆก็ชงน้ำร้อนกินก็อร่อยเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยมในยุคนั้นไม่แพ้ใบเมเปิลก็คือตัวบีเวอร์ครับตัวบีเวอร์เนี่ยมีความสำคัญมากถึงขั้นว่าปัจจุบันปรากฏอยู่ในเหรียญ5เซนต์ของแคนาดาในสมัย 200-300 ปีที่แล้วนะครับแฟชั่นในประเทศยุโรปเนี่ยฮิตการใส่หมวกที่ทำจากหนังของตัวบีเวอร์มากจนแคนาดาเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการขายหนังของตัวบีเวอร์ให้กับยุโรปเป็นเงินจำนวนมหาศาลว่ากันว่าต่อปีส่งหนังของตัวบีเวอร์ไปมากกว่า 100,000 ชิ้นจนเมื่อก่อนที่เคยประมาณการกันว่ามีตัวบีเวอร์อยู่ในพื้นที่นี้เป็นล้านๆตัว ถึงขั้นว่าตอนนั้นมีความเสี่ยงที่สัตว์ชนิดนี้จะสูญพันธุ์เลยทีเดียว หนังของตัวบีเวอร์ตัวผู้ 1 ตัวเรียกว่า1 buck 1 buck เนี่ยสามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าได้ เลยเป็นที่มาของคำแสลงภาษาอังกฤษที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันว่า1 buck เท่ากับ1ดอลลาร์
Let me see the money.
You don't believe I have $10?
I think he's afraid. Am not.
Prove it. $10.
All right. This is for all.
แต่ก็เป็นโชคดีของตัวบีเวอร์ครับ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแฟชั่นของชาวยุโรปก็เปลี่ยนไป คนยุโรปหันมาฮิตใส่หมวกที่ทำจากผ้าไหมมากขึ้นทำให้ประชากรของตัวบีเวอร์เนี่ยฟื้นกลับมาแล้วก็มีประชากรมากเหมือนเดิม ปัจจุบันตัวบีเวอร์ก็ยังเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศแคนาดา และยังมีความสำคัญต่อการรักษาสมดุลธรรมชาติ และการดูแลระบบนิเวศของประเทศแคนาดาด้วยครับ ก็ได้รู้ที่มาแล้วนะครับว่าทำไมถึงมีใบไม้อยู่บนธงชาติแคนาดา ชอบเรื่องเล่าแบบนี้กันไหมเยอะไปน้อยไปยังไงลองแสดงความคิดเห็นกันบอกมาหน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูกัน ใครที่อยากให้กำลังใจทีมงาน เช่นเคยครับ กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ให้เพื่อนๆเราได้เห็นกันอีก ทีมงานและผมจะได้มีกำลังใจหาเรื่องเล่าสนุกๆแล้วก็มุมแปลกๆของแคนาดามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากับแคนาดาน่าอยู่เปล่า